ไหว้พระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารในโครงการธรรมยาตราปีที่ 12 ซึ่งจัดให้มีขึ้นตรงกับวันพุธที่ 24 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2567 ณ อนุสรณ์สถานบางปลา อนุสรณ์สถานแห่งที่ 5 แผ่นดินแห่งการเผยแผ่วิชาธรรมกายครั้งแรกของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมาร ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสันติเจริญวัยปลัดอาวุโสอำเภอบางเลนได้กล่าวต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราเรียนเชิญครับ
นมัสการพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร และพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านธีรยุทธจันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติ และสาธุชนทุกท่าน กระผมนายสันติเจริญวัย ปลัดอาวุโสอำเภอบางเลน และประชาชนชาวตำบลบางปลา มีความรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ได้เป็นที่รองรับการมาปฏิบัติธรรม ของคณะพระธรรมยาตรา จำนวน 1,140 รูป ตามประวัติที่มีการบันทึกไว้ว่าพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่สด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านเคยเดินทางมาปฏิบัติธรรม ณ วัดบางปลา หลังจากที่ท่านเจริญสมาธิภาวนา จนสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้แล้ว และที่วัดบางปลาแห่งนี้ก็ได้เกิดศิษยานุศิษย์กลุ่มแรก ที่มาขอเรียนธรรมปฏิบัติจากท่าน และสามารถทำสมาธิจนเข้าถึงพระธรรมกายได้ นับว่าแผ่นดินบางปลาแห่งนี้เป็นแผ่นดินของผู้มีบุญมาเกิด และยิ่งไปกว่านั้น การที่พระธรรมยาตราจำนวนถึง 1,140 รูป เดินทางมาปฏิบัติธรรม ถือธุดงควัตร ณ ตำบลบางปลา ยิ่งเป็นการเพิ่มพูนบุญราศีให้กับสถานที่แห่งนี้ และนำความเป็นสิริมงคลมามอบให้แก่พี่น้องประชาชนชาวบางปลา รวมถึงพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนครปฐมอีกด้วย กระผมในนามประชาชน ชาวตำบลบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ขออนุโมทนาสาธุ ต่อพระธรรมยาตราทุกรูป ตลอดจนผู้มีส่วนในการดำเนินงานทุกท่าน และขอให้การจัดงานในครั้งนี้ ประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งเอาไว้ทุกประการ นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง และขออนุโมทนากับสาธุชนทุกท่านมาณโอกาสนี้
สาธุ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านอำนวยเฉลิมกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน ผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ก็ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระเจติยาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 วัดปฐมเจดีย์ พระราชวิหาร มหาวิหาร คณะสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านธีรยุทธ์ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ประธานในพิธีที่เคารพ ในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาบูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสด จันทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถาน 7 แห่งปีที่ 12 ขอกราบขอบพระคุณท่านธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีจุดประทีปถวายพระพุทธบูชาและบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานบางปลาแห่งนี้ การจัดงานในครั้งนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจกันขององค์กรภาคีต่างๆ ทั้งภาครัฐ เอกชน องค์กรพุทธโลก และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ระหว่างวันที่ 2 ถึง 31 มกราคม พุทธศักราช 2567 รวม 30 วัน ซึ่งพระภิกษุจากทั่วประเทศที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน 1,140 รูป จะเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆ ได้แก่ ปทุมธานี สุพรรณบุรี นนทบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา และกรุงเทพมหานคร ตามเส้นทางที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสด จันทสโร ท่านได้เคยจาริกไปปฏิบัติธรรมและเผยแผ่ธรรมะตามจังหวัดดังกล่าว แต่ละจังหวัดแต่ละอนุสรณ์สถานที่พระธรรมยาตราได้จาริกไป จะมีการเชิญชวนพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นๆ รวมทั้งเยาวชนในโรงเรียนต่างๆ ให้ร่วมกันทำกิจกรรมตามหลักบวรคือบ้าน วัด โรงเรียน ด้วยการช่วยกันทำความสะอาดวัดต่างๆ ทั้งโบสถ์ วิหาร ศาลาการเปรียญ และหลังจากทำความสะอาดแล้ว ก็จะจัดให้มีพิธีทอดผ้าป่าถวายมหาสังฆทานในวัดนั้นๆ อีกด้วย นับว่าโครงการธรรมยาตราเป็นโครงการที่ช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านศีลธรรมให้เกิดขึ้นแก่ชุมชนเยาวชนและสังคมไทย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านธีรยุทธ จันดิษฐวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ได้ให้เกียรติเปิดเป็นประธานเปิดงานพิธีจุดประทีปถวายพุทธบูชาและบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนีในโครงการธรรมยาตราปีที่ 12 ณ อนุสรณ์สถานบางปลา ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระธรรมวชิระเจติยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 14 วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร และคณะสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านสันติเจริญวัยปลัดอาวุโสอำเภอบางเลน ท่านอำนวย เฉลิมกลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน ผู้แทนคณะกรรมการจัดงานและผู้มีเกียรติตลอดจนสาธุชนที่เคารพทุกท่านก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานและชุมชนญาติธรรมนะครับที่ทำให้มีโครงการดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นคือโครงการธรรมยาตรา เป็นปีที่ 12 นะครับและเป็นที่น่าปลื้มปิติจากการกล่าวรายงานของโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถาน7แห่งปีที่ 12 ซึ่งเป็นโครงการที่สร้างคุณประโยชน์ด้านศีลธรรมให้เกิดขึ้นแก่สังคมไทย เราจะเห็นได้ว่านับแต่ครั้งโบราณกาลมาพระพุทธศาสนาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของชนชาวไทยมาแต่โบราณ โดยเฉพาะสถาบันของบ้านซึ่งเป็นสถาบันหลักและเป็นสถาบันครอบครัวแห่งแรกที่ประกอบไปด้วยบิดามารดาและบุตร เมื่อมีสถาบันของครอบครัวแล้วนะครับเรายังมีสถาบันของโรงเรียนซึ่งเป็นที่บ่มนิสัยเป็นพ่อแม่คนที่สองให้กับลูกหลานของเราแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับสถาบันคือสถาบันของ ศาสนานั่นเองซึ่งเราจะต้องยึดเหนี่ยวในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เมื่อรวมกันแล้วเป็นบวรก็คือบ้านวัดและโรงเรียนจึงได้ถูกหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวด้วยคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและการเดินทางมา ของพระเดชพระคุณหรือของพระธรรมญาตาในครั้งนี้ทำให้พี่น้องประชาชนและเยาวชนในชุมชนของแต่ละแห่งโดยเฉพาะที่บางเลนแห่งนี้นะครับก็ได้ทำกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องและตลอดมาโดยมีวัตถุประสงค์เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของชุมชนนั่นเองนะครับดังนั้นโครงการธรรมยาตราจึงเป็นโครงการที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้สังคมไทยให้พี่น้องประชาชนให้บุตรหลานของเรามีความเข้มแข็งทั้งด้านศีลธรรมอีกทั้งการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในทุกหมู่เหล่าในชุมชนแห่งนี้อีกด้วยบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกับผมขอเปิดงานพิธีจุดประทีปถวาย พุทธบูชาและบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีในโครงการธรรมยาตราปีที่ 12 ณ อนุสรณ์บางปานมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงและขออนุโมทนาสาธุชนทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับ
สา
ธุขอเสียงปรบมือดังๆนะครับกราบขอบพระคุณท่านธีรยุทธ์จันดิฐวงศ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้กล่าวเปิดงานท่ามกลางสายฝนนะครับ ทุกท่านก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ เรายังคงอยู่กันณพิธีจุดประทีปเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีกันอยู่นะครับ
ยังสู้อยู่ไหมครับ
สู้ครับ
ครับ อยู่ด้วยกันนะครับ